ใช่ไหม คุณชอบเธอเหรอ ผมไม่อ้างสิทธิ์ ในสิ่งที่ไม่ใช่ของผมหรอกนะ
คุณเข้าใจผิดแล้ว
คุณโกหกและเอาเงินมาให้ผม แค่เพื่อที่จะได้มองเธอ แล้วคุณก็บอกว่าผมคิดผิด
ขอโทษนะ นั่นไม่ใช่เจตนาผม ที่จริงวิธีพูดของภรรยาคุณน่ะ ทำให้ผมนึกถึงใครบางคน ผมเจอเงินตรงริมตลิ่งจริงๆมันต้องเป็นของคนอื่นแน่นอน ผมจะใส่ไว้ในกล่องบริจาคนะ แต่ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคุณมาจากที่ไหนกันน่ะ
เราไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวเราน่ะมาจากโลกเหมือนคุณนี่แหละ ผมจะบอกให้นะคุณเราน่ะมาจากคุรุคราม ถ้าคุณหมดคำถามที่จะถามแล้วเนี่ยพวกเราไปกันได้หรือยังเนี่ยฮะ
ได้สิ
ไปเถอะปายัน
สามีที่ร้าย จันทร์ถึงพฤหัสเวลา 19:50 น.